ราศีมังกร ดวงชะตาของท่าน นับตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ เกณฑ์ดวงชะตาของท่านนั้นนับจากนี้ไป ท่านจะพบเจอทั้งเรื่องราวที่ดี และก็เป็นเรื่องราวที่ท่านจะต้องระมัดระวัง ก็จะเกิดควบคู่กับท่านไปด้วย สำหรับเรื่องราวดีๆนั้น เราได้ทำคลิปไปในคลิปก่อน ที่ว่าท่านนั้นจะพบเจอเรื่องราวที่ดีเรื่องราวที่เป็นมงคลเรื่องอะไรบ้าง แต่สำหรับในคลิปนี้ก็จะบ่งบอก จะมาคอยเตือนให้ท่านนั้นต้องระมัดระวัง ซึ่งท่านนั้นจะได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ ดาวเกต และดาวอาทิตย์ ที่จะมีการโคจรในช่วงถัดจากนี้ไป ซึ่งนั่นจะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้น พบเจอกับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ที่จะเข้ามาทำให้ท่านนั้น ต้องหาหนทางแก้ไขต้องทำให้ท่านปวดหัว และในขณะเดียวกันในช่วงเดือนเมษายน ก็มีดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวใหญ่ มีการโคจร นั่นจึงเข้ามาช่วย เข้ามาทำให้ปัญหาต่างๆ เรื่องต่างๆนั้นเบาลงหรือซอฟลง ท่านจะพบเจอกับเรื่องราวปัญหาต่างๆ แต่ตัวท่านนั้นก็ต้องมีวิธีการแก้ไข มีวิธีการหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้นกับตัวท่าน สามปัญหาด้วยกันที่ถือว่ามีเกณฑ์เกิดขึ้นกับท่าน ในช่วงถัดจากนี้มากที่สุด เรื่องที่หนึ่ง ชาวราศีมังกรในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านต้องระวังปัญหาที่เกิดขึ้นในสถานที่ทำงาน สำหรับข้อนี้ ชาวราศีมังกรท่านต้องระมัดระวังให้ดี ไม่ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นจากตัวงานต่างๆสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวงานนั้น ท่านต้องระวังการที่ท่านทำงานในแบบเดิมๆ หน้างานเดิมๆ ซ้ำๆวนเวียนกันทุกวัน นั่นจะทำให้ท่านเกิดความชะล่าใจ จะเกิดความเคยชิน และจะทำให้ท่านทำงานหลุด การตรวจสอบงานผิดพลาด ทำให้งานนั้นตีกลับ หรืองานของท่านนั้นทำให้เกิดปัญหาแผ่ไปในวงกว้าง ท่านต้องระมัดระวังความเคยชินของท่านให้ดี และปัญหาที่เกี่ยวกับสถานที่ทำงาน ในช่วงถัดจากนี้ไป การที่ดาวศุกร์ ดาวเกต และดาวอาทิตย์มีการเคลื่อนย้ายนั้น ค่อนข้างที่จะส่งผลมาถึงสภาวะทางด้านอารมณ์ ไม่ใช่ราศีมังกรราศีเดียว แต่เป็นอีกหลากหลายราศีที่จะเจอผลกระทบในลักษณะเช่นนี้ ชาวราศีมังกรในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านต้องระวังการที่ท่านจะมีการบาดหมางกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนสนิทที่เคยช่วยเหลือกันมา เคยอยู่เคยกินกันมา มีเกณฑ์จะมีเรื่องราวบางเรื่องราวทำให้ท่านผิดใจกัน ด้วยสาเหตุต่างๆนานา วิธีแก้ปัญหานั้นก็คือ ให้ท่านนั้นหันหน้าปรับความเข้าใจกัน อย่าปล่อยให้เรื่องคาใจ อย่าปล่อยให้เรื่องเงียบหายไป เพราะนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเสียคอกันในอนาคต ชาวราศีมังกรในช่วงถัดจากนี้ไป หน้าที่การงานของท่าน ท่านต้องระมัดระวังให้ดี มีเกณฑ์มีคนที่ไม่หวังดี ต้องการที่จะเข้ามาทำงานแทนท่าน ต้องการที่จะเข้ามานั่งเก้าอี้ของท่าน ก็ถือว่าในช่วงนี้ ท่านต้องพยายามหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด พยายามเซฟตัวเอง ระวังปัญหาต่างๆ จะทำให้การงานของท่านมีผลกระทบ และชาวราศีมังกรในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านต้องระวังข้อนี้ถือว่าเป็นข้อพิเศษ ท่านต้องระวังการที่ท่านผิดใจ หรือการโต้เถียงกับคนที่อายุมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นพี่ที่ทำงาน หรือแม้แต่หัวหน้า ผู้บังคับบัญชา ในตอนนี้ชั่วโมงนี้ อารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างที่จะอ่อนไหว ในครั้งอดีตท่านอาจจะยอม แต่ณปัจจุบันนี้ ค่อนข้างที่จะทำให้ท่านนั้นเหลืออดเหลือทน ท่านก็อาจจะยอมแลกด้วยการโต้เถียง มีการปะทะคารม ท่านต้องระมัดระวังปัญหานี้ให้ดี เพราะนั่นจะส่งผลกระทบกระเทือนถึงงานของท่านได้ ก็ขอให้ท่านพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองในช่วงนี้ให้ดี ข้อที่สอง ชาวราศีมังกร ท่านต้องระวัง การเดินทาง การเจ็บป่วยและการประสบอุบัติเหตุต่างๆ ในช่วงถัดจากนี้ไป การที่ชาวราศีมังกรนั้น มีการเดินทางไม่ว่าจะด้วยการทำงาน หรือแม้แต่การไปท่องเที่ยวต่างๆ ท่านต้องระวังการเดินทางนั้น ท่านจะพบเจอกับอุปสรรค มีเกณฑ์ที่ท่านจะไปถึงจุดมุ่งหมายช้าลงกว่าเดิม มีเกณฑ์ที่จะต้องเลื่อนนัด มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะต้องเลื่อนคิวออกไป ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ท่านอาจจะพบเจอกับรถติดการจราจรที่ติดขัด การจราจรที่ไม่เอื้ออำนวย หรือแม้แต่รถยนต์พาหนะของท่าน มีเกณฑ์เกิดชำรุดเสียหายกระทันหัน แบบที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมวางแผนกันไว้ก่อน ทำให้เกิดปัญหาต่างๆนานา ท่านต้องระวังการที่ท่านไปอยู่หรือไปทำธุระในสถานที่ต่างๆท่านต้องระวังท่านมีเกณฑ์ที่จะล้มป่วยไม่ว่าจะเป็นการเจ็บหัวปวดท้องที่เกิดจากโรคระบาดประจำท้องถิ่นหรือโรคระบาดที่มาตามช่วงฤดูกาล และชาวราศีมังกรท่านยังคงต้องระวังสัตว์มีพิษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแมลงสัตว์งูเงี้ยวเขี้ยวขอน ในช่วงนี้ท่านต้องหลีกได้ให้หลีกอย่าไปเสี่ยง สถานที่ใดที่เป็นสถานที่รกทึบสถานที่อันตรายท่านไม่ควรที่จะเข้าไปสัญจรในเส้นทางนั้นควรจะหลีกเลี่ยงใช้เส้นทางอื่น และคำว่าอุบัติเหตุนั้นไม่ได้หมายถึงการเดินทางการสัญจรการใช้รถใช้ถนนเพียงอย่างเดียว แต่คำว่าอุบัติเหตุนั้นขอให้ท่านระมัดระวังการใช้ชีวิตประจำวันด้วยไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งการออกกำลังกาย ท่านต้องระวังจะลื่นจะหกล้มมีเกณฑ์ที่ท่านจะบาดเจ็บ หรือแม้แต่การใช้ของมีคม ไม่ว่าจะเป็นมีดไม่ว่าจะเป็นกรรไกรมีเกณฑ์มีโอกาสที่ทำให้ท่านนั้นเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ และที่สำคัญการเดินทางการใช้รถใช้ถนน ท่านต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษ หากตัวท่านนั้นมีการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอหรือไม่พร้อมที่จะขับขี่ยานพาหนะต่างๆ ท่านก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือควรที่จะใช้วิธีการเดินทางโดยวิธีการอื่นท่านไม่ควรที่จะฝืนขับรถขับราด้วยตัวเองมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้และการเดินทางในแต่ละครั้งท่านควรจะตรวจเช็คสภาพรถยานพาหนะของท่านให้ดีให้อยู่ในส่วนที่พร้อมใช้งานเสมอ ท่านต้องระมัดระวังการเฉี่ยวชนหรือการเกิดอุบัติเหตุต่างๆที่เกี่ยวกับการเดินทางจะทำให้ท่านนั้นทั้งบาดเจ็บทั้งเสียเวลา ก็ขอให้ท่านระมัดระวังปัญหาในข้อนี้ให้ดี สำหรับเรื่องที่สามชาวราศีมังกร ท่านต้องระมัดระวังปัญหาที่เกิดจากเพื่อนบ้าน ซึ่งข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญอย่างมาก ชาวราศีมังกรหากจะพูดถึงในครั้งอดีต ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆก็จะเกิดขึ้นจากเพื่อนบ้าน แต่ท่านนั้นก็อาจจะทำหูไปนาเอาตาไปไร่ หนักนิดเบาหน่อยก็ไม่ถือสาไม่ว่าอะไรกันแต่ในช่วงนี้เหมือนว่าจะพบเจอกับปัญหาที่หนักขึ้น การไม่เกรงอกเกรงใจหรือแม้แต่การวุ่นวายเข้ามาในชีวิตส่วนตัวมากเกินไป แต่ส่วนมากจะเกิดจากปัญหาที่เกิดจากการโดนเอารัดเอาเปรียบ ในข้อนี้ชาวราศีมังกรถัดจากนี้ไป ท่านจะไม่ยอมมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะมีการผิดใจ มีการโต้เถียงปะทะคารม ก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไป ปัญหาเก่าๆที่เคยเป็นปัญหากันมาก่อน มีเกณฑ์ที่จะครุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้งในช่วงนี้ ท่านต้องระวังหากมีการโต้เถียง หากมีการเคลียร์ใจกัน ท่านต้องระวัง อย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ท่านต้องระวังหลีกเลี่ยงการลงไม้ลงมือ เพราะนั่นจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมา จะทำให้ท่านนั้นต้องไปตัดสินกันที่โรงที่ศาล ทำให้มีคดีความ ทำให้การทำงานหรือการใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้น ยากลำบากมากขึ้น และปัญหาสัตว์เลี้ยง ท่านต้องระวัง ไม่ว่าสัตว์เลี้ยงของท่านหรือสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้าน ในช่วงถัดจากนี้ไป มีเกณฑ์จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เพื่อนบ้านและตัวท่านนั้น ต้องทะเลาะต้องมาผิดใจกัน ก็ขอให้ระมัดระวังปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมด ซึ่งปัญหาทั้งสามเรื่องราวที่กล่าวไปมาข้างต้นนั้น มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วงถัดจากนี้มากเป็นพิเศษ หากว่าท่านรู้แล้วท่านก็ควรที่จะหาวิธีป้องกัน หาวิธีหลีกเลี่ยง เพื่อไม่ให้ปัญหาเหล่านี้มาทำให้ชีวิตหรือดวงชะตาของท่านสะดุดได้ สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ การทำนายการพยากรณ์นั้นก็เป็นการบอกเป็นการเตือนให้ท่านระมัดระวัง ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน หากคลิปนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็ขอให้ท่านช่วยแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ท่านหวังดี กับคนที่ท่านรัก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ